หากใครกำลังมองหานิยายจีนค่ะ ที่ตัวพระเอกอะค่ะ จะเป็นคนกระร่อนปิ้นป้อนมากๆเลย เพื่อที่จะเอาตัวรอดค่ะ เขาเป็นคนปัจจุบันแล้วก็ย้อนไปในอดีตนั่นเอง ขอแนะนำเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติ คำโปรย เพราะอุบัติเหตุระหว่างทริปท่องเที่ยวของบริษัททำให้ผู้จัดการแผนกการตลาดฝีมือดีอย่าง หลินหวางหลง จับพลัดจับผลูไปอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย โลกที่ยกย่องบัณฑิตเหนือสิ่งอื่นใดทำให้ไอ้บ้านนอกจากศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเขาจำต้องเข้าไปเป็นคนรับใช้ของตระกูลเซียว ตามคำขอของผู้มีพระคุณอย่างเสียมิได้ แต่มารดามันสิ คิดว่าหลินหวานหลงผู้นี้จะยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆหรอไง ไหนๆก็ต้องยอมรับชะตากรรมนี้แล้ว คนรับใช้ก็คนรับใช้สิ เขาจะเป็นคนรับใช้ที่โดดเด่นในโลกอดีตแห่งนี้ให้ดู ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้เป็นของหอหมื่นอัปสรผู้แต่งอีเยี่ยนมีทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าตอนนะคะ ตัวละครหลักของเรื่องก็คือหลินหวางหลงค่ะ ก็คือเป็นผู้ชายที่เก่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละ เป็นฝ่ายขาย แล้วก็ได้ย้อนเวลาไปในโลกอดีตค่ะ ขึ้นต้นเรื่องค่ะ ก็มาที่ฉากที่บัณฑิตแต่ละคนก็ อวดโฉมกัน แล้วก็ท่องบทกวีค่ะ ซึ่งตัวหลินหวางหลงก็แทบอยากจะถุยน้ำลายใส่นะคะ ด้วยความที่ว่าเขารู้สึกว่าทำไมตัวเองถึงโชคร้ายอย่างนี้นะ ไปที่บริษัททัวร์ที่ภูเขาไทซาน แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนั่นเอง สุดท้ายตัวเองก็เลยต้องมาอยู่สถานที่ที่แปลกประหลาดแห่งนี้ค่ะ แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาของเขาตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเขาก็เป็นคนที่หน้าตาดีนะ คิ้วคม ดุจกระบี่ ดวงตากระจ่างใส จมูกโด่งได้รูปรอยยิ้มเป็นมิตร ถ้าหากว่าได้สวมชุดบัณฑิตแล้วแล้วก็เขาจะต้องดูภูมิฐานยิ่งกว่าไอ้พวกบัณฑิตหน้าโง่ที่ขับกรห่วยๆพวกนั้นอย่างแน่นอน แต่ทว่านะตอนนี้ค่ะ เขาก็ใส่ชุดกระโปโรดูแล้วหมดสง่าราศียิ่งนัก บวกกับผมที่สั้นเสมอหน้าผากทำให้แตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ ก็เลยทำให้สาวๆเนี่ยที่เดินผ่านก็มองแต่หัวจรดเท้าค่ะ แล้วก็แบบมองผ่านไปอย่างเหยียดหยามค่ะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะทุกคนก็กรี๊ดกราดใหญ่เลย เร็วเร็วมาดูคุณชายโหแล้วโอ้ บัณฑิตอันดับหนึ่งแห่งจิ้นหลงว้าวหล่อจังเลยน่าหลงไหลมากๆ คุณหนูบ้านใดเนี่ยจะได้มีบุตรเพสันนิวาสกับคุณชายตระกูลนี้ ซึ่งหลินวันหลงก็มองไปแบบเฮ้ย อะไรกันนี่ ในขณะที่สักพักหนึ่งค่ะก็จะมีหญิงสาวรูปงามค่ะ ก็ล่องเรือมานะคะ แล้วก็ท่องบทกลอนอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเองก็รู้สึก เฮ้ยอะไรอ่ะ ผู้หญิงหญิงสาวอันดับหนึ่งเนี่ยมานั่งท่องบทกลอนแค่ไม่กี่ประโยคเนี่ยนะ เพียงแค่ชายหนุ่มหญิงสาวค่ะ ก็แบบว่าอารมณ์แบบผลัดเปลี่ยนบทกลอนกันแล้วก็ยิ้มให้กัน ซึ่งทำให้หลินวันหลงก็แบบเฮ้ยไอ้หนุ่มก็ยิ้มยิ้มย่องอะไรจีบสาวเนี่ยเนี่ยดูอย่างข้าปูข้าอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือเขาเชื่อเรื่องของความมีฝีมือรับรองเนี่ยต้องแบบว่าลุ่มหลงกันแน่ๆเลย คุณชายรูปงามก็อวดโฉมค่ะ แต่ทว่าอากาศก็เย็นค่ะก็เริ่มหนาวสั่น ซึ่งทำให้หลินวันหลงก็เรียกว่าเสียยิ้มแบบเฮ้อ แต่งตัวให้ดูงดงามไม่ได้อยากจะให้อบอุ่นก็สมควรให้แข็งตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไอ้พวกเวรพวกนี้นี่อยากจะให้แบบสาวๆเนี่ยเกิดกำหนัดละสิ ซึ่งท่าทีเย้ยหยันของหลินหวังหลงเนี่ยก็ดึงดูดหญิงสาวหลายคนค่ะ เธอก็มองไปที่รูปร่างมอซอของเขาเนี่ยก็ปิดปากหัวเราะคิกคักเพราะว่า รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยก็ดูโอเคเลยนะ เพราะว่าสูงตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า แล้วก็ยืนหยัดฝึกฝนร่างกายมานานจนมีแบบ อารมณ์แบบว่า หุ่นเนี่ยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแบบเป็นพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หน้าตาก็ดีผิวสีแทนอีกต่างหาก เมื่อเทียบกับบัณฑิตหน้าขาวแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะสั่นคลอนจิตวิญญาณของสาวๆได้ค่ะ ซึ่งทำให้กลุ่มบัณฑิตเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจแล้วก็พูดว่าเนี่ยไอ้บ้านนอกมาจากที่ไหนดูท่าทางมันกระจอกงี้ พี่หวงเนี่ยไปยืนร่วมกับมันเนี่ยทำให้สถานะของท่านเนี่ยเสื่อมเสีย เราจึงควรยืนอยู่ห่างๆมันหน่อยนะ เพราะว่าท่าทางของบัณฑิตต่างๆค่ะ ด้วยความที่ว่าเดิมเนี่ยก็มีความมั่นใจในตัวเองก็ถูกกระทบกระแทกกระเทือนใจอย่างแรงค่ะ เพราะว่าสาวงามเนี่ยเริ่มที่จะเมินเขาแล้วก็ไปสนใจตัวหลินหวังหลงซะนี่ ก็เลยทำให้กลุ่มบัณฑิตเนี่ยขุ่นเคืองค่ะ ตัวเขาก็นึกถึงอดีตค่ะ ต้องบอกไว้ว่าจริงๆตัวเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ทำงานอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วก็เที่ยวผู้หญิงอย่างเอาเป็นเอาตาย หน้าที่ก็เจริญก้าวหน้า เปลี่ยนแฟนมานับไม่ถ้วน ก็ต้องเรียกว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาแบบไม่ได้คิดจะทุ่มเทเรื่องความรักนั่นเองค่ะ ตัวเขาเองก็คิดว่าทุกอย่างมันก็มีความสุขดีจนกระทั่งเจ้านายเปลี่ยนค่ะ ก็กลายเป็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งรองผู้จัดการแล้วยังมาเป็นผู้บังคับบัญชาเขาอีก ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่ถูกชะตาอะไรกับเขาหรือเปล่าทำไมถึงได้หาเรื่องไม่ไว้หน้าเขาอยู่ตลอดเวลาเลย จนเขาอยากจะฆ่าเธอทิ้งซะ ถ้าพ่อของเธอเนี่ยไม่ใช่ประธานกรรมการ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เด็กคนนี้ถึงแบบว่าน่ารังเกียจอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังพาเขาอะต้องมาทัวร์ที่ยอดเขาไทซาน แล้วก็ตัวเองเนี่ยร่วงลงเหว แต่ทว่านะตอนนั้นสายตาของเด็กคนนั้นเหมือนมีอะไรผิดปกติ เหมือนมีความรู้สึกเจ็บปวดมึนงงอะไรบางอย่าง แล้วก็พยายามที่จะคว้าดึงเขาเอาไว้ค่ะ แต่ทว่าตัวเขาก็ตกลงมา แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาตาฝาดหรือเปล่าหรือเหมือนเธอกระโดดตามลงมาด้วย แต่ว่ามันเป็นความทรงจำที่ไม่ชัดเจน เลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาอยู่ในโลกที่ประหลาดแห่งนี้ค่ะ ในระหว่างที่เขาก็แบบฟังแบบว่าคนเกี้ยวพาราสีด้วยบทกวี เขาก็เอาบทกวีอันนึงของคนคนหนึ่งที่เคยได้ยินมามาพูด ก็ปรากฏว่ามีคุณชายน้อยหน้าตา สะข้างโฉมงามนะคะ ก็ยืนถือพัดแล้วก็บอกว่าเออบทกวีนี่ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวพระเอกอะค่ะก็รู้สึกแบบมองแล้วก็แบบเฮ้ยนี่มันผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายหรือเปล่าแต่เขาก็ไปมองหน้าอกของผู้หญิงอะนะคะก็ดูแล้วแบบเอ๊ะเหมือนแบนราบ แต่ว่าแบบเหมือนทำอะไรลงไปหรือเปล่าแบบไปตัดออกหรอหรืออะไรอย่างนี้เอ๊ะเป็นกระเทยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองหน้าอกอยู่นั่นนะคะจนกระทั่งสุดท้ายตัวคุณชายเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจค่ะแล้วบอกไอ้เจ้านี่นี่ดูอะไรเนี่ย ตัวลินหวังหลงก็เลยเออเออขอโทษแล้วก็เปลี่ยนเรื่องค่ะก็เริ่มคุยกันถึงเรื่องว่าอ้าวคุณชายเรียกขามามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งต้องเรียกว่าคือเขาอะท่องบทกวีที่แบบดูแล้วดูดีอะเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจคนอื่นนั่นเองก็ปรากฏว่าก็สำเร็จค่ะก็ทำให้คุณชายคนนี้ก็เห็นความสำคัญของไอตัวหลินหวังหลงนะคะแล้วก็เลยถามว่าเออสัมผัสที่ท่านได้พูดถึงบทกวีเนี่ยบทต่อไปมันเป็นยังไงซึ่งตัวหลินหวังหลงก็บอกว่าโอ๊ยคือคิดในใจว่าถ้ามานั่งแบบอธิบายมันก็จะได้ดูไม่ทรงภูมิเนาะก็เลยพยายามแบบขยักขยักความรู้ไว้อะไรบางอย่างค่ะและหลังจากนั้นเขาก็เลยเริ่มคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเมืองอะไรต่างๆทำให้ตัวหลินหวังหลงเนี่ยก็เริ่มแบบชื่นชม คุณชายหน้าหวานซึ่งตอนนี้เขาเข้าใจว่าเป็นกระเทยนะคะที่แบบว่าเออควรที่จะแบบปกติก็น่าจะแบบผัดแบบผัดแป้งอยู่แต่ในห้องกลายเป็นว่ามีปณิพานที่ดีก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนมุมมองที่มองผู้ชายคนนี้ค่ะ คุยไปคุยมานะคะก็ถามคุณชายโฉมงามนี่ก็ถามว่าท่านเคยสอบระดับท้องถิ่นหรือเปล่า ซึ่งตัวหลินหวังหลงก็ส่ายหน้าบอกว่าประตูสนามยังไม่เคยไปเลยทีนี้คุณชายก็เลยเริ่มประหลาดใจค่ะก็เลยแบบเอ๊ะสหายไม่ได้เป็นผู้เล่าเรียนหรอหรออะไรเงี้ย ตัวพระเอกก็เลยรู้สึกแบบเหมือนโกรธค่ะบอกว่าเนี่ยโอ๊ยกระเทยอะไรเนี่ยสายตาดูอะไร ฉันเนี่ยนะจะเป็นคนไม่ได้เล่าเรียนเนี่ยคือฉันขนาดท่องบทกลอนได้ขนาดนั้นเนี่ยผลการเรียนจาก เป่ยต้าเนี่ยก็ดีอะไรเงี้ยแบบผสมภาษาอะไรก็ดี แบบทำไมถึงมากล้ามาดูถูกข้าแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบพูดแบบบทกวีอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกคนนึงก็แบบตาเป็นประกายแบบว่าโอ้ข้าขออภัยด้วยอะไรเงี้ยแบบเออคือแบบเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าคุณชายเนี่ยชื่นชมคนที่มีความรู้ความสามารถก็เลยเริ่มประจบ ตัวพระเอกค่ะหลังจากนั้นก็ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกดีอะไรเงี้ยค่ะ ตัวคุณชายกระเทยก็แนะนำตัวเองว่าเนี่ยเออผู้น้อยแซ่เซียวชื่อเซียวชิงเสวียน แล้วก็ตัวหลินหวังหลงก็บอกว่าโอ้พี่เซียวโอ้ข้าน้อยแซ่หลินชื่อหลินหวังหลง แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบทำการรู้จักกันค่ะ ซึ่งทัวพี่เซียวก็เริ่มแบบมองหลินหวังหลงด้วยดวงตาเป็นประกายซึ่งทำให้ตัว ตัวพระเอกค่ะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยหงุดเริ่มหงุดหงิดโมโหแล้วว่าไอ้กระเทยนี่มันมา spark เขาซะแล้วอะไรเงี้ยนึกไม่ถึง ก็เลยรู้สึกแบบพยายามจะปรับอารมณ์ที่แบบรู้สึกขยะแขยงกระเทยคนนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าก็ไม่ใช่ผู้เล่าเรียนหนังสือหรอกนะก็ พยายามปรับตัวไม่ได้จมอยู่แต่อดีตเท่านั้นเอง ซึ่งตัว เอ่อ เซียวชิงเสียนเนี่ยต้องเรียกว่าตัวเองก็เป็นคนที่แบบว่ารู้สึกแบบชื่นชมตัวพระเอกค่ะ ก็พระเอกก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยพอใจ เพราะว่าปกติจะแบบจะหาคนมานั่งฟังความคิดไอเดียของตัวเองเนี่ยมันก็ช่างยากแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีสหายที่แบบว่าสามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่องเนี่ยก็ทำให้สามารถต่อบทสนทนากันได้อย่างดีค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเด็กกระเทยแซ่เซียวมีใจรักภักดีปกป้องราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยไปคุยมาค่ะ ก็ปรากฏว่าทัศนคติเริ่มไม่เข้ากันค่ะ เพราะว่าดูว่าตัว พระเอกอ่ะคือไม่ค่อยได้เชื่อมั่นของแบบเรื่องฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนะ ในขณะที่อีกคนนึงเชื่อมั่นก็เลยจะมีทำให้บรรยากาศที่แบบว่าจากเริ่มดีๆ มันก็เริ่มแบบไม่ดีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตัวพระเอกค่ะก็บอกว่าเนี่ย จงเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าฝากแบบเอาความความหวังไปไว้กับตาแก่ฮ่องเต้นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้อีกคนนึงเนี่ยก็แบบเจ้าแบบวาจาสำหาวกล้าพูดมาอย่างนี้ได้อย่างไรอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าทำให้ตัวหลินหวังหลงเนี่ยก็หลุดปากบอกว่าอ้าวสรุปเจ้าเป็นสาวน้อยหรออะไรเงี้ย ตอนแรกคือเข้าใจว่าเป็นกระเทยซะนั้น พอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ค่ะ มันก็ทำให้ไอ้คำพูดสาวน้อยนั่นน่ะมันแบบเป็นสิ่งที่แบบตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบมากๆเลย ก็เลยแบบจากที่แบบรู้สึกดีๆกับตัวพระเอกเนี่ยก็เรียกว่าเกลียด แล้วก็เลยด่าเลยว่าแบบไอ้เจ้าคนผีทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวหญิงสาวก็เตรียมจะซัดฝ่ามือใส่หน้าอกของพระเอกค่ะ ด้วยความที่พระเอกก็แบบว่าเนี่ยตายละฉันเพิ่งแบบมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานฉันก็ต้องเสียชีวิตตายอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็เลยยืดยืดแขนออกไปค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าไปโอบเอวผู้หญิงอย่างแรงค่ะ ตัวผู้หญิงด้วยความตกใจค่ะ แทนที่แบบเรี่ยวแรงที่จะแบบซัดฝ่ามือให้ตายเนี่ยมันก็เลยแบบว่าคือผ่อนลงค่ะ มันก็ทำให้ตัวพระเอกเองก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกค่ะ เหมือนแบบร่างกายมันแบบเหมือนถูกฉีกขาด แล้วก็มีโลหิตเนี่ยพุ่งออกมาจากปากนะคะ แต่ก็ยังคงโอบเอวของเธอแน่นเลย แล้วก็รู้สึกถึงแบบว่าโอ้สัมผัสที่นุ่มเนียนมือเสียเหลือเกิน ตัวผู้หญิงคราวนี้ก็เลยคิดจะจัดการฆ่าตัวพระเอกละค่ะ หลังจากนั้นตัวพระเอกก็แบบอารมณ์ว่าหากลวิธีโดยการจักกะจี้รักแร้ผู้หญิงละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็เป็นดังคาดค่ะ หญิงสาวก็แบบว่าแบบคืออยากจะหัวเราะออกมาค่ะ แล้วก็เลยทำให้ไอ้พลังฝ่ามือที่จะซัดออกไปเนี่ยมันแบบหายสลายไป ซึ่งตัวพระเอกเองก็ยังคงกอดผู้หญิงคนนี้แน่นค่ะ ไม่ว่าเธอจะแบบว่าดิ้นรนยังไง สุดท้ายก็เลยตกลงฝั่งน้ำลงไปทั้งคู่ ซึ่งพอตกน้ำค่ะ ปรากฏว่าผ้าแถบของผู้หญิงค่ะ มันก็หลุดลอยออกไป เส้นผมก็เรื่อยสยายผ่านสายน้ำค่ะ ตัวนางเอกเองก็ไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ายน้ำเก่งอะไรนะคะ ตัวหลินหวังหลงค่ะก็อารมณ์โกรธนะคะก็เลยอยากจะแบบดึงผ้าแถบของตัวหน้าอกของนางเอกออกค่ะตัวผู้หญิงก็รู้สึกสับสนพยายามจะแบบว่าดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะสำลักคออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ท้ายตัวพระเอกค่ะก็ทำการดึงร่างของตัวผู้หญิงค่ะให้กลับไปที่ฝั่งแล้วหลังจากนั้นตัวเองก็ดำน้ำหนีหายไปค่ะ ซึ่งตัวผู้หญิงอ่ะก็บอกว่าเนี่ยเจ้ารีบออกมาเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยหลินหวังหลงเจ้ารีบออกมาเดี๋ยวนี้แล้วทีนี้ค่ะก็ผิวน้ำมันก็ยังไม่มีการขยับเขยื้อนเลยเธอก็รู้สึกกระวนกระวายก็แบบฝืนตัวเองให้แบบว่าเยือกเย็นนะคะแล้วก็ตะโกนบอกว่าเนี่ยหลินหวังหลงเจ้ารีบออกมานะข้าไม่รู้ว่า เจ้ากำลังจะช่วยข้าอยู่รีบออกมาลูกดอกข้าอาบยาพิษนะถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวเจ้าจะตายแต่ปรากฏว่าคือทุกอย่างมันก็นิ่งสงัดมากเลยค่ะเสร็จแล้วตัวสาวใช้ก็เลยรีบมาช่วยจัดการดึงคุณหนูกลับขึ้นเรือนะคะ หญิงสาวก็สั่งค่ะคนอื่นบอกว่าเนี่ยเนี่ยข้าแบบจะไม่ละเว้นมันโดยง่ายต้องหามันให้เจอแล้วข้าจะ ข้าจะสังหารมันด้วยมือของข้าเอง เมื่อเธอกล่าวจบก็เบือนหน้าค่ะแล้วก็แบบว่าสายตาก็เหม่อเหม่อลอยไปนะคะณตอนนั้นเนี่ยตัวหลินวังหลงก็โผล่ออกมาจากน้ำค่ะก็บริเวณที่มีวัชพืชขึ้นเยอะๆนั่นเองก็ได้ยินเสียงร้องเรียกนั่นแหละแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่คิดที่จะแบบกลับไปถูกเชือดหรอกนะแต่ก็รู้สึกตอนนี้เริ่มเจ็บปวดที่แบบ เออหน้าอกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถูกของมีคมเนี่ยก็แทงที่หัวไหล่ด้วยมันแบบเหมือนรู้สึกเจ็บทะลุถึงหัวใจเลย ก็เลยรู้สึกแบบเหมือนโกรธตัวผู้หญิงอะนะว่าเนี่ยฉันน่ะทำดีไม่ได้ดีเลยอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเขาก็รู้แหละว่าตัวที่ตัว เซียวชิงเซียเนี่ยมอบให้ในช่วงสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเพราะว่าเธอเนี่ยคิดว่าเขาจะลวนลามเธอก็เลยทำการโจมตีอย่างโหดเหี้ยม นั่นเอง สุดท้ายตัวเขาก็พยายามลากสังขารค่ะแล้วก็เป็นลมคอพับคออ่อนจนกระทั่งเจอร่างเงาชราที่บอกว่าเนี่ยอ้าวเจ้ากลับมาแล้วหรือ ตัวท่านลุงเว่ยค่ะก็ทำการตรวจค่ะก็บอกว่าอ้าวเจ้าต้องพิษซะแล้วพิษเนี่ยมันจะสลายกล้ามเนื้อค่อยๆออกฤทธิ์แม้ไม่ถึงตายแต่ภายในสองชั่วยามร่างจะแบบเป็นสีดำม่วงไปทั้งตัวอ่อนล้าเลยนะแล้วก็ สิบสองชั่วยามถึงจะกลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งตัวหลินหวังหลงก็รู้สึกอ้อไม่ถึงตายก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยละกันหลังจากนั้นท่านลุงเว่ยค่ะก็ทำการแบบว่าดึงเอาไอ้ลูกดอกออกค่ะซึ่งตัวหลินหวังหลงก็แทบจะแบบโอ๊ยเจ็บเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะเพราะไม่มียาชาเลยทุกอย่างคือแบบเนื้อสดๆตัวลูกดอกค่ะก็มีอักษรที่เขียนว่าเซียนด้วยค่ะ ก็ทำให้เขาตัวนึกนึกย้อนว่าเนี่ยไอตัวปลอมที่เป็นเซียวชิงเซียนเนี่ย ก็จริงๆแล้วน่าจะชื่อว่าชิงเสียนนั่นเองค่ะ ท่านลุงเว่ยก็แบบเอ๊ะเจ้าพูดถึง เซียวชิงเซียนเหรอเจ้าแน่ใจนะว่านางชื่อซาเซียวอะไรเงี้ยงั้นเจ้าเล่ามาซิว่าไปเจอกันได้ยังไงซึ่งเขาก็เลยเริ่มเล่าว่าแบบเหตุเกิดที่ริมแม่น้ำท่านลุงฟังก็มีสีหน้าประหลาดใจค่ะแล้วก็รู้สึกแบบนับถือถ้อยคำสูงส่งที่หลินหวังพูดถึงบทกวีค่ะ ตัวท่านลุงค่ะก็แบบว่าเออเจ้าข้าไม่คิดเลยนะว่าแบบปกติก็เห็นเจ้าเหม่อลอยเอาแต่พูดถึงบริษัทท่องเที่ยวอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นอ่านตำราเลยไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนที่มีความรู้ขนาดนี้ต้องเรียกว่าบัณฑิตพวกนั้นน่ะก็คือแบบว่าเอามาสู้เจ้าไม่ได้เลย และท่านผู้เฒ่าก็บอกว่าเนี่ย ที่ข้าพูดกับเจ้าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเจ้าตกลงยังไงอีกคนนึงก็เลยบอกว่าอ้าวที่ท่านหมายถึงให้ข้าแอบอ้างไปเป็นบุตรชายของผู้อื่นอย่างนั้นนะหรือ ซึ่งท่านลุงเว่ยอะค่ะก็ บอกว่าเนี่ยต้องไปแอบอ้างเป็นคุณชายตระกูลใหญ่นะซึ่งตอนนั้นเนี่ย หลินหวังหลงก็ปฏิเสธไปทีนึงแล้วก็พูดมาอีกละ ก็สุดท้ายเนี่ยท่านลุงก็พยายามที่จะบอกว่าเนี่ยตระกูลใหญ่เนี่ยมันมันไม่ใช่ตระกูลธรรมดานะคือเรียกว่าใหญ่เกินกว่าเจ้าจะจินตนาการได้แหละแต่ว่าหากเจ้าเดินเข้าไปถึงจุดนั้นก็จะเข้าใจความหมายของข้าเอง ซึ่งเอ๊ะใหญ่เกินจินตนาการนี่หมายถึงฮ่องเต้หรือเปล่าเนี่ยท่านลุงก็แบบว่าแบบไม่ได้พูดอะไรค่ะ ซึ่งตัว หลินวังหลงก็บอกว่าเนี่ยแอบอ้างเป็นบุตรชายคนอื่นเนี่ยแล้วจะไม่มีใครจดจำได้หรอ คือคนอื่นมันไม่ได้โง่นี่อะไรเงี้ยซึ่งท่านลุงก็บอกว่าเนี่ยก็ใช่ไม่มีใครโง่หรอกแต่ข้าบอกเจ้าได้ว่าเราเหยผู้นี้ไม่มีวันที่จะมีลูกชายของตัวเองได้ เขากำลังหาบุตรชายมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าตัวหลินหวังหลงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมมากๆซึ่งสาเหตุหลักค่ะที่ท่านลุงเลือกเนี่ยก็ต้องพูดว่าเพราะเจ้าเนี่ยขวัญกล้าละเอียดรอบคอบมีวิสัยทัศน์เฉพาะตัว หน้าหนาแล้วยังไร้ยางอายอะไรเงี้ย ตัวหลินหวังหลงก็ยังไม่ได้ทำการตกลงค่ะแต่ท่านลุงเว่ยก็บอกว่าเนี่ยแต่ข้าจะไม่อยู่แล้วนะก็ หลินหวังหลงก็เลยถามว่าอ้าวแล้วบ้านท่านเป็นยังไงมีลูกเต้าอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งอีกคนนึงก็แบบว่ารอยยิ้มขนขื่นเวลาที่พูดถึงลูกหลานค่ะสุดท้ายเขาก็พูดว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีเจ้าอาจจะเข้าใจเรื่องของข้าทีหลังละกันแต่ตอนนี้ก็คงจะไม่พูดเอาเป็นว่าข้าขอมอบของขวัญให้ละกันแล้วก็ควักสมุดพับสีขนาดเล็กค่ะที่ดูโบราณด้วยท่าทีลับๆล่อๆค่ะซึ่งอีกคนนึงเอามาอ่านก็ปรากฏโอ้ภาพวาดเนี่ยเป็นการร่วมอภิรมย์ระหว่างบุรุษและสตรี สารพัดแบบเลยคือทั้งท่วงท่าอะไรต่างๆโอ้กระบวนท่าช่างเจ๋งอะไรเยี่ยงนี้ยิ่งกว่า Playboy เอฟ เอช เอ็น อีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดว่าโอ้ท่านมีอะไรแบบนี้อีกเอาดีๆเอามาอีกนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัว เอ่อท่านลุงก็แบบมองหลี่หลินหวังก็หัวเราะแห้งๆบอกว่า เป็นผู้ชายนี่ช่างดีจริงๆเลย หลังจากนั้นค่ะท่านลุงก็บอกว่าเนี่ยเจ้าอย่าไปมองแบบว่าภาพแบบรวมๆให้คอยดูว่ามันมีกลเม็ดบางอย่างที่ซ่อนอยู่ค่ะดูจุดสีแดงบนตัวคนให้ดี ซึ่งตัวนั้นนะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเส้นเลือดค่ะก็ต้องเรียกว่าเนี่ยมันเป็นตำราที่เขาแอบไปเอามาจากตำราหลวงเลยนะ มันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวิชาเคล็ดลับในการฝึกปรือ ซึ่งท่านลุงก็บอกว่ามันไม่มีใครที่แบบเหมาะเหมาะสมได้เท่ากับเจ้าอีกแล้ว ท่านลุงเว่ยค่ะก็ได้ทำการอธิบายต่อว่าเนี่ยแม้ว่าวรยุทธ์ชนิดนี้จะเหนือล้ำกว่าวิชาเสริมธาตุแต่ว่าต้องหากฝึกฝนไม่เหมาะสมก็จะด้อยค่ากลายเป็นเรื่องชั้นต่ำในทันทีขณะที่มีความสัมพันธ์กับสตรีก็จงจำไว้ให้ดีว่าจะต้องให้หยินหยางเชื่อมสารกันสำหรับหนุ่มสาวพรหมจรรย์ก็น่าจะมีประโยชน์เช่นกัน ซึ่งท่านลุงเว่ยก็ไม่เคยลองด้วยตัวเองค่ะ ส่วนหลินหวังหลงเนี่ยก็เพิ่งมาก็ยังไม่ได้แบบไม่ทันได้มีความรักไม่เคยได้ไปทำอะไรยังไงก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ท่านลุงเว่ยก็เลยบอกว่ามาข้าจะช่วยเจ้าอีกแรงละกันแล้วหลังจากนั้นก็ทำการใช้ฝ่ามือจับที่กระหม่อมของอีกฝ่ายค่ะแล้วก็ส่งกระแสความร้อนเข้าไปในร่างนะคะทำให้รู้สึกอบอุ่นสบายเหมือนเนื้อย่างที่กำลังอยู่ในเตาอบไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่ถ่ายทอดพลังก็เริ่มแบบรู้สึกราวกับตัวเองจะชราขึ้นไปอีกยี่สิบปี ขณะที่ร่างกายของพระเอกก็รู้สึกโอ้เต่งตึงอะไรอย่างนี้เนี่ยรู้สึกแบบว่าโครงกระดูกก็แบบคือทุกอย่างเหมือนมันมี energy อะไรบางอย่างค่ะพลังงานบางอย่างค่ะ ก็ทำให้ท่านลุงก็เบิกตาบอกว่าเนี่ยเออโครงกระดูกของเจ้าก็ ไม่เลวเลยนะอายุสิบแปดปีต้องเรียกว่าสัดส่วนอะไรทุกอย่างเนี่ยดีมากข้าก็ส่งพลังให้กับเจ้าละ ก็ถ่ายทอดไปแต่ว่าเจ้าก็ยังดูดซับได้ไม่ถึงหนึ่งส่วนด้วยซ้ำ ตัวพระเอกก็รู้สึกผิดค่ะที่แบบว่าเออร่างกายเขาไม่สามารถซึมซับพลังของท่านลุงได้อย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าก็ต้องขอขอบพระคุณท่านลุงมากเลยที่แบบว่าแต่ก็ต้องเข้าใจว่าสรรพสิ่งก็ไม่อาจที่จะบังคับกันได้มันแต่ว่ามันมีพัฒนาการข้าก็พอใจแล้วล่ะนะซึ่งท่านลุงก็เลยบอกว่าอ่ะ ถือว่าอืมยอมรับสภาพได้ก็เออเป็นถือว่าเป็นชายชาตรีที่ดีมากเลย ก็เจ้าวางใจได้ละกันเพราะว่าถึงแม้ว่าวิชาประทับพลังของข้าจะล้มเหลวแต่ขอให้เจ้าเนี่ยได้ฝึกฝนพลังภายในตามสมุดเล่มนั้นรับรองจะต้องสำเร็จการใหญ่อย่างแน่นอน แล้วหลังจากนั้นค่ะตัวท่านลุงก็บอกว่าเนี่ย เออแบบเหมือนเขาช่วยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้าเนี่ยจะขอให้เจ้าช่วยเหลืออะไรบางอย่างจะยินยอมหรือไม่หลินหวังหลงก็เลยแบบว่า นึกถึงเรื่องที่แบบว่าหากไม่ใช่เรื่องแอบอ้างเป็นผู้อื่นข้าก็พร้อมที่จะกระทำอย่างแน่นอนอีกคนนึงก็เลยพงกหัวว่าเนี่ยเออเรื่องนั้นง่ายมากเลยงั้นให้แกเจ้าไปบ้านสกุลเซียวไปเป็นบ่าวรับใช้ละกัน สุดท้ายตัวพระเอกก็รู้สึกแบบว่าโอ๊ยฉันโดนตาแก่นี่วางแผนเสียแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเขาชอบใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบไม่ชอบเป็นบ่าวรับใช้กับใคร สุดท้ายก็เลยต้องตกลงค่ะที่จะเป็นบ่าวรับใช้ แต่ว่าก็มีกำหนดเวลานะว่าขอแค่หนึ่งปีเท่านั้น แล้วเราจะไม่มีการติดค้างกัน ซึ่งท่านลุงก็เลยบอกว่าโอเค งั้นข้าอยากให้เจ้าไปตระกูลเซียวแล้วก็ทำภารกิจ เพราะว่าไม่ได้ใช้เพื่อตระกูลเซียวเท่านั้นแต่ว่าเพื่อเจ้าด้วยนั่นแหละ แล้วก็ท่านลุงก็เลยบอกว่าเนี่ยจำไว้สวรรค์เบื้องบนเนี่ยสนับสนุนคนที่มีมานะโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นต้องฉวยโอกาสมาให้ได้ แล้วเจ้าจะได้รับในสิ่งที่แบบไม่เคยคาดฝันมาก่อน แล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันคัดเลือกบ่าวรับใช้ครั้งใหญ่ของตระกูลเซียวเลย ก็ให้ไปลงชื่อซะ เจ้าเนี่ยจะมีศักดิ์เป็นหลานห่างๆของข้า ข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่าเหลียนซานจำเอาไว้ให้ดีเหลียนซานชื่อของเจ้าแล้วก็ไปให้ตรงเวลาด้วยนะ ความรู้สึกที่ได้อ่านนะคะ เรื่องยอดเซลแมนทะลุมิตินะคะ อันนี้บอกไว้นิดนึงว่าเรายังอ่านไม่จบนะ แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครนะคะ คือพระเอกมันก็จะเป็นแนวเน้นความกระร่อนปิ้นป้อนของมันอะไรเงี้ย ซึ่งจะไม่ใช่เวที่เราชอบอ่าน <laughs> แต่ว่าก็อาจจะมีแบบหลายคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนแต่งมาแบบเหมือนการ์ตูนแบบการ์ตูนผู้ชายที่แบบว่าส่วนใหญ่คือผู้ชายชอบอ่านกัน แล้วก็จะแบบเออต้องมีการแบบว่าไปแข่งขันไปแบบผจญภัยอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวรับรองก็จะมีสาวๆเข้ามาเกาะติดเยอะๆอะไรเงี้ยเหมือนแนวแบบหนังแบบหนังจีนโบราณสมัยโบราณอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า
เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆ ในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆ นะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และโดเนทให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้